กล่องบรรจุเหรียญ กล่องนี้ส่งมาจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีส่งถึงป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์ผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่ายมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่อง รับซื้อเหรียญจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ป.ปลาจะมาเปิดกล่องท่านผู้ชมฮะป.ปลาจะมาเปิดกล่องรับเหรียญ รับซื้อเหรียญเหรียญนี้ถูกส่งมาจากจังหวัดอุบลราชธานีส่งถึงช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเดี๋ยวเรามาดูเหรียญดีจังหวัดอุบลราชธานีกันท่านผู้ชมฮะ ชาวอุบลราชธานี FC ป.ปลามีเหรียญอะไรมาฝาก เนาะ FC ช่องของป.ปลาอยู่ทั่วเลยท่านผู้ชมฮะยิ่งนับวันก็ยิ่งจะรู้ว่า FC ช่องของป.ปลานั้นมีอยู่หลายๆ จังหวัด หลายๆจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดภาคคุณสารภาคตะวันออกท่านผู้ชมฮะแล้วก็ ภาคเหนือ ภาคใต้บางส่วนแล้วก็ ชาวกรุงเทพมหานครก็มีท่านผู้ชมมาก่อนหน้านี้เราเปิดกล่องชาวกรุงเทพมหานครไปหลายกล่องละอันนี้ก็เป็นหมายเลขบัญชีธนาคารเขาไม่ต้องดูหรอกเนาะเก็บไว้ <laughs> ท่านผู้ชมอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างเพราะว่า ข้างบ้านประปาเขากำลังก่อสร้างบ้านกันอ่ะเดี๋ยวเราดูเหรียญหลักๆกันก่อนเนาะดูเหรียญหลักๆกันก่อน ว่ามีเหรียญอะไรกันบ้าง โอเคเนาะไม่มั่นใจว่าภาพพอจะมองเห็นหรือเปล่าท่านผู้ชมฮะแสงสว่างอาจจะน้อยเนาะ พอมองเห็นไหม โอเคท่านผู้ชมฮะคิดว่าน่าจะมองเห็นตรงนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ยตรงนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูเหรียญเล็กๆกันก่อน เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2500 หรือเปล่าที่เดี๋ยวดูดิใช่ไหมอันนี้เป็นเหรียญ เหรียญขนาดเล็กท่านผู้ชมฮะน่าจะเป็นปีพ.ศ. 2500 เอ๊ะอันนี้เป็นเหรียญเล็กกันเอ่ย30เท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป.ปลาขอดูนิดนึงป.ปลาไม่มั่นใจว่ารายการเหรียญที่ส่งมาเนี่ยเขาคุยกับแอดมินยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะบางทีแสงไฟแสงสว่างอาจจะไม่ค่อยพอเดี๋ยวป.ปลาดูให้แป๊บหนึ่งท่านผู้ชมนะ <laughs> อันนี้เป็นปีพ.ศ. 2531 เป็น50 สตางค์คราวมาตั้งช่อง YouTube ใหม่ๆนะเคยรับซื้อไปครั้งหนึ่งแต่ก็ยุติไปท่านผู้ชมมาเพราะด้วยยอดจำนวนการผลิตเยอะนะเดี๋ยวไงไปคุยกับแอดมินท่านผู้ชมฮะก็เขาแยกใหม่เดี๋ยวป.ปลาดูให้ทั้งหมดนี่แหละท่านผู้ชม เราดูทีละรายการท่านผู้ชมมาปื๊ดอันนี้เป็นเหรียญสตางค์รู เป็นเหรียญสตางค์รูเนื้อทองแดงชนิดราคา1สตางค์แล้วก็เป็นเหรียญ ของรัชกาลที่8ท่านผู้ชมฮะน่าจะเป็น25สตางค์นะผลิตจากเนื้อดีบุกเขาจะเป็นเนื้อดีบุกที่ผลิตจากรัชกาลที่8แล้วก็อันนี้จะเป็นเหรียญเนื้อดีบุกเช่นเดียวกันนะขนาดหนาท่านผู้ชมฮะเห็นไหมคล้ายๆคล้ายๆกับเนื้อเงินนั่นแหละเหรียญรัชกาลที่8แต่เขาจะมีเนื้อดีบุกด้วยท่านผู้ชมฮะ ปื๊ดระวางไว้ก่อนนะก็เป็นเหรียญโบราณเนี่ยเป็นเหรียญโบราณที่จริงก็หาพบเจอได้ยากปาว่าน่าเก็บสะสมเพียงแต่ว่า ระยะนี้เหรียญตามกระแสค่อนข้างจะแรงหลายคนก็จะลืมเหรียญโบราณไปเนาะโอเคต่อมาท่านผู้ชมเหรียญนี้เป็นเหรียญครุฑเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมปัจจุบันวันนี้ก็ยังมีการเล่นหากันอยู่ ช่องป.ปลาก็รับซื้อตามสภาพเนี่ยใครที่มีนะรายการเหรียญแบบนี้ ท่านผู้ชมฮะต่อมาเดี๋ยวป.ปลาไล่ให้เร็วเลยนะฮะไล่เวลาให้เร็วเลยเนาะ นี่ท่านผู้ชมฮะเหรียญครุฑ1 บาทปี17ท่านผู้ชมฮะผลิตออกมาหลายล้านเหรียญเลยแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีการซื้อขายกันได้นะก็ใครที่มีช่องป.ปลารับซื้อเหรียญละ 20-25 บาทนะถ้าไม่ผ่านการใช้งานค่อยมาว่ากันอีกราคาหนึ่งโอเคไหมฮะ ใครมีก็ส่งมานี่คือเหรียญ1 บาทพญาครุฑหลังจากนั้นเราก็มาดูเหรียญ ชิ้นต่อมาท่านผู้ชมฮะชิ้นต่อมาท่านผู้ชมมาเป็นเหรียญครุฑเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นครุฑเฉียงนะครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2520 แล้วก็ 22เนี่ยใครที่มีท่านผู้ชมฮะนะสภาพผ่านการใช้งานแบบเนี้ยป.ปลารับซื้อนะถ้าเหรียญไม่ผุไม่ก่อนไม่ดำจนเกินไปท่านผู้ชมฮะนะก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเหรียญอะไรที่เก่าจนเกินไปสภาพพูดถึงสภาพนะฮะถ้าอายุอานามเก่าเนี่ยเป็นเหรียญโบราณไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าหากเป็นสภาพเก่าขั้นเทพขั้นเทพมากๆเลยเนี่ยก็ซื้อขายกันค่อนข้างจะยากท่านผู้ชมฮะเนาะเป็นเรื่องธรรมดาอ่ะต่อมาท่านผู้ชมฮะ อันนี้เป็นเหรียญเอ่ยเหรียญ1 บาทเรือหงส์ปีพ.ศ. 2520 หากเป็นเหรียญปกติธรรมดาท่านผู้ชมฮะสภาพเก่ามากๆก็ซื้อขายกันแทบไม่ได้เช่นเดียวกันนะป.ปลาจะบอกไว้ให้ผลิตออกมาหลายล้านเหรียญนะโอเคเนาะผลิตออกมาหลายล้านเหรียญหากเป็นสภาพเก่าผ่านการใช้งานแต่ส่งต่อได้เนี่ยเราก็รับซื้อกันในราคาที่ป.ปลา บอกเลยนะฮะนะที่ไหนเขาก็รับซื้อกันไม่สูงเนาะรับซื้อไม่สูง เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเยอะเป็นเหรียญผลิตออกมาเยอะเหรียญนี้เหรียญอะไรเป็นเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2530เนี่ยท่านผู้ชมฮะปีเนี้ยก่อนหน้าโน้นเนี่ยทำรายการใหม่ๆปีที่แล้วเนี่ย ป.ปลาขายออกเหรียญละ150นะไม่ผ่านการใช้งาน200ก็มีคนซื้อ พอมาช่วงหลังๆเนี่ยตอนนี้ขายออกโอ้โห20-30 บาทยังขายยากเลยท่านผู้ชมฮะ ต้องเป็นนักสะสมที่เขาเล็งถึงอนาคตจริงๆนะเพราะช่วงราคาเหรียญลงแบบเนี้ย ใครที่เก็บไว้เก็งกำไรเนี่ยป.ปลาบอกเลยนะฮะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดเลย นะ เป็นคนที่ฉลาดที่สุด ที่กล้าจะรับซื้อเหรียญที่ อนาคตดีประมาณเนี้ยอ่ะก็ศึกษากันเอาท่านผู้ชมฮะนะเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะเหรียญเล็กๆเนี่ยปีพ.ศ. 2530 25 สตางค์อันนี้ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานสำหรับเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกท่านผู้ชมฮะ10 บาท2สีที่ระลึกอ่ะเนาะเราได้กันมากี่เหรียญประมาณเกือบ10เหรียญท่านผู้ชมฮะอ่ะปาวางไว้ก่อน รายการของเหรียญ ที่ส่งมาจากอุบลราชธานีอ่ะเดี๋ยวปาขอขยับนิดหนึ่งปาจะดึงตรงนี้แล้วมาทำรายละเอียดอ๋ออันนี้เป็นเหรียญ2 บาทที่ระลึก <laughs> ค้างอยู่ท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญ2 บาทที่ระลึกปากำลังจะทำรายการประกาศรับซื้อให้ใหม่เนี่ยท่านผู้ชมฮะเพราะมีนักสะสมก็ขอมาหลายท่านสำหรับเหรียญ2 บาทที่ระลึก แล้วก็1 บาทที่ระลึกก็บอกปาเงียบไปเลยปัจจุบันวันนี้ยังรับซื้ออยู่หรือเปล่าเดี๋ยวปาทำรายการให้ดูต่อจากนี้ไปท่านผู้ชมฮะนะก็มี FC ขอกันมามากเลยนะสำหรับเหรียญ1 บาทกับ2 บาทที่ระลึกช่วงนี้2 บาทกับ1 บาทที่ระลึกปาว่าเงียบจริงๆนะไม่เป็นไรเดี๋ยวปาประกาศรับซื้อให้แล้วก็มาทำรายการกันใหม่พอราคาเหรียญลงแล้วเหรียญเผยโฉมมามากๆเดี๋ยวเราก็เงียบตัวไปอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะพอเงียบตัวไปเดี๋ยวปาก็ทำการรับซื้อเพิ่มอีกให้ใหม่ประมาณนั้นช่วงไหนที่กระแสเหรียญหนึ่ง ราคาลงด้วยแล้วก็เหรียญเผยโฉมมาเยอะเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาท่านผู้ชมมาปาก็ต้องไปทางอื่นไปก่อนนะ เพราะปาเนี่ย เป็นช่องรับซื้อเหรียญข้าวแล้วก็แบ่งปันออกปาไม่ได้แบบรับซื้อมาแล้วเก็บสะสมใช่ไหม ช่วงไหนราคาเหรียญลงเนี่ยปาก็จะขยับตัวหนีไปก่อนเหมือนกับว่า เงียบไปก่อนเลยอะไรประมาณนั้นมันก็เป็นบทบาทนะท่านผู้ชมนะจังหวะราคาเหรียญลงแล้วปาจะไปซื้อท่านยังไงใช่ไหมฮะปาขอเงียบตัวไปก่อนอะไรประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวปาทำรายการให้สำหรับ2 บาทที่ระลึกกับ1 บาทที่ระลึกนะ FC ช่องของปาเข้าใจปาดีปาฝากขอบคุณนะ ท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็นเหรียญ หลายคนหลายท่านน่าจะจำได้ใช่ไหมที่ปาประกาศรับซื้อไปเหรียญ25 สตางค์กับ50 สตางค์ท่านผู้ชมฮะ เหรียญของรัชกาลที่9ที่ เลิกผลิตไปแล้วแต่ว่ายังใช้จ่ายในระบบหมุนเวียนได้อยู่เหรียญของรัชกาลที่9คละพศเลยท่านผู้ชมฮะที่ปาบอกไปว่ารับซื้อจำนวน 2,000 เหรียญคือใครส่งก่อนได้ขายก่อนส่งก่อนได้ขายก่อนก่อนหน้านั้นปาได้มารู้สึกจะ ก็หลายร้อยเหรียญพอสมควรนี่ได้เพิ่มมาอีกท่านผู้ชมฮะเนี่ยนะปาบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ได้รับซื้อแบบเป็นทางการแต่ว่าถ้าปาประกาศเหรียญไหนไปเนี่ยนะ หากปาประกาศไปแล้วบอกว่าต้องการ 1,000 เหรียญ 2,000 เหรียญ ใครที่มีฮะใครที่มีก็ลองติดต่อน้องแอดมินมาแล้วก็ถามว่ายังรับซื้ออยู่ไหม ถ้าน้องแอดมินว่ายังรับซื้ออยู่ก็ส่งมาคุยกับแอดมินว่ามีกี่เหรียญกี่เหรียญนะสภาพเหรียญผ่านการใช้งานก็ได้แต่ว่าไม่ติดสนิมดำแดงแบบชนิดว่า จะดูไม่ได้เลยอย่างนั้นท่านผู้ชมถ้าเป็นเหรียญแบบนี้เนี่ยดูตาเปล่าก็พอจะรู้ว่าเหรียญเสียมีน้อยมากหรืออาจจะไม่มีเลยเนี่ยท่านผู้ชมฮะเนี่ยนะ คือเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเยอะ แต่ส่วนตัวปอปาอยากเก็บนึกออกไหมฮะ ส่วนตัวปอปาอยากเก็บปกติแล้วธรรมดาเนี่ยท่านผู้ชมฮะวงการนักสะสมเนี่ยเขาไม่นิยมเล่นหานะแต่ว่าปอปารับซื้อแบบส่วนตัว ปอปารับซื้อแบบชอบส่วนตัวปอปารับซื้อเหรียญละ1บาท25สตางค์กับ50สตางค์คละปีพศ เหรียญ เนื้อทองเหลืองนะท่านผู้ชมฮะเนื้ออลูมิเนียมบอลนั่นแหละแต่เรียกตามภาษาชาวบ้านแบบเราๆก็เรียกว่าเนื้อทองเหลืองเนี่ยใครที่มีนะฮะปอปายังรับอยู่นะยังรับอยู่ปอปาอัดคลิปวิดีโอเสร็จเผยแพร่เสร็จบอกยังรับอยู่เนี่ยใครมีส่งรูปมาตรวจสอบพูดคุยกับแอดมิน นะว่าแอดมิน จะรับอีกกี่เหรียญ ในชุดนี้อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวแอดมินก็จะบอกไปว่าคุณมีกี่เหรียญแอดมินก็จะถามไป จะใกล้จำนวน 2,000 เหรียญหรือยังหากครบจำนวน 2,000 เหรียญแล้วคอยดูว่าปอปาจะประกาศรับซื้อต่อหรือปอปาจะประกาศรับซื้อ เหรียญที่ผลิตมากหาง่ายอย่างอื่นต่อไปท่านผู้ชมฮะคอยติดตามนะฮะนะคอยติดตามปอปาไม่ได้ประกาศรับซื้อเผยแพร่แบบเป็นทางการนะฮะปอปารับซื้อ แบบส่วนตัวหมายความว่าเหรียญไหนที่ปอปาอยากได้นะ ปอปาจะประกาศรับซื้อแบบเป็นส่วนตัวให้ใครพร้อมจะขายก็ขายใครขายทันก็ขายฮะหากเต็มสต็อกล็อตของ 2,000 เหรียญ 1,000 เหรียญแต่ละครั้งเนี่ยเดี๋ยวแอดมินเขาก็จะบอกไปแล้วก็คอยติดตามใหม่ว่าปอปาจะรับซื้อเหรียญหาง่ายแบบไหนชนิดราคาเท่าไหร่อีกเนาะโอเควันนี้ท่านผู้ชมมาปอปาได้มาหลายเหรียญนะได้มาหลายเหรียญก็จำนวนเท่าไหร่เนี่ย200 กว่าเหรียญตรงนี้อันนี้อีก เนี่ยรวมๆแล้วก็300ร่วมกับ400เหรียญนะท่านผู้ชมฮะดูตัวเลขกลมๆนะ300 390 398เหรียญก็เกือบ400เหรียญกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมฮะเนี่ยนะอ่ะ เป็นเหรียญที่หาพบเจอได้ง่ายท่านผู้ชมฮะเอาง่ายๆเลยว่าแต่ละปีพศเนี่ยผลิตออกมาหลายล้านเหรียญ ช่องทางทั่วไปก็ยังไม่รับซื้อแบบเป็นทางการหรอกนะแต่ปาปาก็ไม่ได้เป็นทางการแต่รับซื้อแบบเป็นส่วนตัวด้วยความชอบท่านผู้ชมฮะฉะนั้นอ่ะยังอยู่ในเงื่อนไขการรับซื้ออยู่ใครมีก็ติดต่อแอดมินมานะถ้าหากแอดมินบอกว่าเต็มแล้วค่าล็อตนี้เก็บไว้ก่อนก็อย่าเพิ่งต่อว่าต่อขานเราเพราะว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมามากแล้วก็คอยลุ้นต่อไปว่าปาปาจะรับซื้อต่อ ในเหรียญชนิดราคาเท่าไหร่โอเคเนาะเป็นเนี่ยนี่เป็นเหรียญนอกรายการนะแต่ว่าเรายังรับซื้อกันอยู่ท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญที่ได้รับมาจากนักสะสมท่านหนึ่งส่งมาจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุดรราชธานีโอเคเนาะปาปาฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้แล้วก็ฝากขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมที่ติดต่อส่งขายเหรียญในช่องของปาปาฮะมากไปกว่านั้นสำหรับนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปาปาก็ใครที่ดู EP ไม่ทันเนี่ยก็สามารถ ไลน์ฮะไลน์พูดคุยกับแอดมินแล้วก็ถามว่าเหรียญนั้นเหรียญนี้มีไหมยังเหลืออยู่ไหมหากยังไม่มีก็ต้องรอกันต่อไปเนาะแต่ว่าถ้าหากเหรียญไม่มีท่านมาทางหลังไมค์เนี่ยป.ปลาก็ เดี๋ยวให้แอดมินเขาจัดการให้เนาะโอเคฮะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณเจ้าของเหรียญแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ